สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 68 นะครับ ผมจะคุยเรื่อง การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ของประเทศอื่นเมื่อเทียบกับประเทศไทยนะครับ เรามีข้ออ้างจากผู้นำไทย ว่าไฟฟ้าจาก แสงอาทิตย์เนี่ยมันมีน้อยไม่เสถียรราคาแพง เรามาดูของประเทศอื่นครับ นะผมมีลิงก์ นะครับ จากเว็บไซต์หนึ่งนะฮะ เขา แสดงการผลิตไฟฟ้า ของแต่ละประเทศ ทั่วโลกนะครับ แต่ละประเทศทั่วโลกขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย นะครับ ด้วยสีต่างๆนะ เขาแสดงด้วยสีต่างๆ แต่ละสีเนี่ย จะแทน การปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ในการผลิตไฟฟ้านะครับ เทียบกับ ไฟฟ้าหนึ่งหน่วย นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ นี่สีเขียวก็ปล่อยน้อยมากนะครับ ถ้าสีเหลืองๆก็ปล่อยประมาณ 300 กรัม 300 กรัมต่อหน่วยไฟฟ้าดูประเทศไทยเราตอนนี้ นะครับ ก็ปล่อย 488 กรัมต่อหน่วยไฟฟ้า เรามาดูของ ประเทศปากีสถานนะครับ ซึ่งเขา อยู่ เหนือกว่าเราหน่อยหนึ่งนะครับ เขาปล่อยแค่ 282 กรัม นะครับ 282 กรัมต่อหน่วยไฟฟ้านะเขาใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง ผลิตจากอะไรบ้างนะครับ เรามาดูในรอบ 12 เดือน นะครับ 12 เดือนเพื่อให้ครบฤดูกาลนะครับ เราจะเห็นว่าปากีสถานใช้ไฟฟ้าจากผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยสีเหลืองๆสีส้มๆเนี่ยนะ มาก ในเดือนมีนาถึง 28% นะครับ 28% ใช้ถ่านหิน 16% และนิวเคลียร์ประมาณ 20 นะโซลาร์เซลล์มากที่สุดเลย ลม น้ำโทษทีน้ำประมาณ 12% แล้วก็ตรงนี้แก๊สประมาณ 22% นะครับ แต่ละปีแต่ละปีเอ้ยแต่ละเดือนก็ใช้ การผลิต เยอะจะมาน้อยเอาตอน มิถุนากรกฎาเนี่ยน้อยเพราะว่าอยู่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ เรามาดูของอีกประเทศหนึ่งของรัฐหนึ่ง นะครับ ของเซาท์ออสเตรเลีย เซาท์ออสเตรเลีย ซึ่งมีประชากรไม่ถึง 2 ล้านคนนะครับ ประเทศเขาผลิตไฟฟ้าด้วยอะไร ดูนะครับ ในรอบ 12 เดือน เดือน ธันวานะครับ ธันวาเนี่ยนะ หรือมกราก็ได้เขาผลิตจากโซลาร์เซลล์ถึง 36% 36 จากลม 37% 36 บวก 37 ก็ 70 เท่าไหร่แล้ว นะครับ 70 36 บวก 37 73 ไปแล้วนะครับ 73% นะฮะ แล้วก็ใช้แก๊สเพียงแค่ 14% มาดูของประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราผลิตด้วยอะไร นะครับแสงอาทิตย์เท่าไหร่กัน ลองดูนี้นะทั้งที่แดดประเทศไทยเราก็ ดี อันดับต้นๆของโลกนะครับ ปรากฏว่าในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาเห็นไหมเราแทบจะไม่เห็นสีเหลืองเลยครับสีเหลืองสีเหลืองก็คือแทนการผลิตไฟฟ้าด้วย โซลาร์เซลล์ นะ ที่หนาๆหน่อยเนี่ยนะครับเดือนมกราเนี่ยเราก็ใช้เพียง 6% ครับ 6% นะฮะ ใช้ลมประมาณไม่ถึง 2% ใช้โซล่าไม่ถึง 5% เห็นไหมทั้งหมดเนี่ย แล้วเราใช้อะไรเยอะใช้ก๊าซซึ่งเราไม่มีเองปากีสถานประเทศยากจนนะครับมันจะแพงได้ไง นะครับก็ผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพราะคนจนนี่แหละถึงผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพราะค่าไฟมันแพงคนทนไม่ไหวก็เลยไปติดโซลาร์เซลล์กันเป็นแถวเลยแล้วรัฐบาลก็เอื้อด้วย นะครับนี่ฮะความแตกต่างระหว่างรัฐบาลไทยข้ออ้างที่ว่ามีน้อยไม่เสถียรไม่เป็นความจริงเลยนะครับปากีสถานทำกันไปแล้วถึงเกือบ 30% นะครับ ออสเตรเลียใต้ทำโซลาร์เซลล์ก็ไปแล้วถึงเกือบ 40% นะครับนี่คือความจริงที่คนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าผมเชื่อว่ายังไม่รู้ นะครับเอาละครับเอาแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับ